ซื้อนะครับของสาขาปตท.สันคือตำบลหนองหอยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 พร้อมกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันครับ คุณผู้ชมครับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ครับได้ประกาศให้ผู้ที่เข้าใช้บริการหรือสัมผัสกับพนักงานบริษัทสตรองซิสเต็มพลัสจำกัด ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 กันยายนหลังพบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น 29 ราย และก็ร้านสะดวกซื้อสาขาปตท.สันคือตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กันยายนหลังพบผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มอีก 3 ราย ขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับได้ที่จุดตรวจเฉพาะกิจศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติหรือโรงพยาบาลทุกแห่งพร้อมทั้งกักตัวเองนะครับเป็นเวลา 14 วันนับจากวันที่สัมผัสผู้ติดเชื้อวันสุดท้ายครับ
ทางนี้ค่ะตัวเลขของผู้ติดเชื้อโรคโควิดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เพิ่มถึง 70 รายด้วยกัน
ครับ
ส่งผลให้มีผู้ป่วยสะสมทะลุไปแล้วนะคะ 8,256 ราย นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล 846 คน เสียชีวิต 40 รายค่ะ ขณะที่ตัวเลขผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วมีจำนวน 593,883 คนจากจำนวนผู้ที่ประสงค์ฉีดวัคซีนอีก 99,985 คนก็เกินครึ่งแล้วนะคะ
ครับ
จากจำนวนประชากรทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ 1,260,000 กว่าคนค่ะ
ครับ